สวัสดีท่านผู้ฟัง นี่คือช่องคนคิดมาก เราคือช่องสำหรับคนที่คิดเยอะ วิเคราะห์เก่ง แต่เลือกมองอย่างมีสติ เพราะการคิดมากไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราคิดอย่างรู้ตัว ที่นี่เราชวนคุณตั้งสติ แยกแยะความคิด และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูขัดแย้งกับความรู้สึกของใครหลายคน โดยเฉพาะพวกเราที่เป็น Overthinker ที่มักจะกังวลว่าตัวเองทำดีพอหรือยัง พยายามมากพอหรือยัง หัวข้อของเราในวันนี้คือ ทำงานให้เบาลง ถ้าอยากรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่คนรวยไม่เคยบอกเรา คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ยิ่งเราทำงานหนักเท่าไหร่ เวลาในชีวิตเรายิ่งหายไปมากเท่านั้น แต่ทำไมเงินในบัญชีมันถึงไม่ได้เพิ่มขึ้นตามระดับความเหนื่อยของเราเลย เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะว่า ให้ขยันเรียน ขยันทำงาน แล้ววันหนึ่งเราจะสบาย เราเห็นพ่อแม่เราทำงานหนัก เราเห็นคนรอบตัววิ่งวุ่นกับการทำโอที การรับงานเสริม จนคำว่ายุ่ง กลายเป็นคำเท่ๆ ที่เอาไว้บอกสถานะทางสังคมว่าฉันเป็นคนสำคัญ แต่เชื่อไหมคะว่า ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพกว้างๆด้วยสติจริงๆ เราจะเห็นความจริงที่น่าตกใจว่า คนที่รวยที่สุดในโลก หรือคนที่เขามีอิสระในชีวิตจริงๆ แทบไม่มีใครทำงานแลกเงินด้วยเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ โลกจะไม่ได้แข่งกันที่ใครอึดกว่ากันอีกแล้วค่ะ แต่มันแข่งกันที่ใครตัดสินใจได้คมกว่ากัน ใครที่สามารถสร้างผลลัพธ์มหาศาลได้ โดยใช้แรงน้อยที่สุด ความเชื่อเดิมๆที่ว่าต้องเหงื่อออกถึงจะได้เงิน กำลังจะกลายเป็นกับดักที่ขังเราไว้ในวงจรหนูถีบจักรตลอดไป เพราะโลกยุคไหนไม่ได้จ่ายเงินตามความเหนื่อย แต่โลกจ่ายเงินตามมูลค่าที่เราส่งมอบ และมูลค่านั้นมักจะสวนทางกับความหนักของงานเสมอ ลองสังเกตดูสิคะ พนักงานที่แบกของหนักที่สุดในบริษัท มักจะเป็นคนที่ได้ค่าตอบแทนน้อยที่สุด ในขณะที่คนที่นั่งจิบกาแฟ และตัดสินใจเซ็นเอกสารเพียงแผ่นเดียว อาจจะทำเงินได้มากกว่าคนแบกของทั้งปี ความรู้สึกผิดเวลาที่เราพักผ่อน หรือความกังวลว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นั่นแหละคือศัตรูตัวจริง การทำงานเบาลงในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงความขี้เกียจ ไม่ใช่การนอนเฉยๆแล้วรอโชคชะตา แต่มันคือศาสตร์แห่งการเลือก การเลือกที่จะทำสิ่งที่สำคัญเพียงไม่กี่อย่าง แต่ให้ผลลัพธ์มหาศาล มันคือการเปลี่ยนจากผู้ใช้แรงงานมาเป็นนักออกแบบชีวิต และจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มที่การทำงานหนักขึ้น แต่มันเริ่มจากการเปลี่ยนสมการในหัวของเราใหม่ สมการที่ว่านี้มันเริ่มจากการที่เราต้องกล้ายอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนค่ะว่า เวลาของเรามีจำกัดอย่างยิ่ง และเวลาคือทรัพยากรเดียวที่ใช้แล้วหมดไป หาใหม่ไม่ได้ ถ้าเรายังคงใช้สมการเดิม คือรายได้เท่ากับเวลาคูณด้วยค่าแรง เราจะไม่มีวันรวย และไม่มีวันมีอิสระ เพราะเพดานรายได้ของเราจะถูกจำกัดด้วยชั่วโมงที่เราตื่น และร่างกายที่ต้องพักผ่อน คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในหลุมพรางนี้ เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย เราทำเราได้เงิน จบวันต่อวัน แต่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนต้องการสิ่งที่เรียกว่า คานผ่อนแรง ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าเราต้องยกหินก้อนใหญ่ด้วยมือเปล่า เราอาจจะยกไม่ไหว หรือถ้าไหวก็คงปวดหลังไปหลายวัน แต่ถ้าเรามีท่อนไม้ยาวๆสักท่อนมางัดหินก้อนนั้น เราจะใช้แรงแค่นิดเดียว แต่หินก้อนยักษ์กลับขยับได้ คานผ่อนแรงในโลกของการทำงานก็เหมือนกันค่ะ มันคือสิ่งที่จะมาขยายผลลัพธ์ของการกระทำของเรา ให้หนึ่งชั่วโมงที่เราลงแรงไป กลายเป็นผลลัพธ์ที่ทำงานแทนเราไปอีกเป็นพันเป็นหมื่นชั่วโมง ในยุคก่อน คานผ่อนแรงอาจจะเป็นแรงงานคนหรือเงินทุนมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าถึงยากสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างเรา แต่ข่าวดีที่สุดของยุคนี้ และจะเป็นกุญแจสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือเรามีคานผ่อนแรงรูปแบบใหม่ ที่ต้นทุนแทบจะเป็นศูนย์ นั่นก็คือเทคโนโลยีและสื่อ การที่เราคุยกันผ่านพอดแคสต์ตอนนี้ก็เป็นคานผ่อนแรงแบบหนึ่งนะคะ ดิฉันพูดครั้งเดียว แต่เสียงนี้สามารถส่งไปถึงคนฟังนับหมื่นนับแสนคนได้ โดยที่ดิฉันไม่ต้องพูดซ้ำเป็นแสนครั้ง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการทำงานเบาลง แต่ผลลัพธ์มากขึ้น ดังนั้นการจะรวยได้ เราต้องเลิกมองหางานที่จ่ายเงินเป็นรายชั่วโมง แล้วเริ่มมองหาการสร้างทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การลงทุน ลิขสิทธิ์ทางปัญญา หรือแม้แต่การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ สิ่งเหล่านี้คือเครื่องจักรที่จะทำงานแทนเราแม้ในยามที่เราหลับ การเปลี่ยนโฟกัสจากการรับจ้างทำของเป็นการสร้างระบบจึงเป็นหัวใจสำคัญ และนี่คือสิ่งที่คนรวยไม่ค่อยบอกเราตรงๆ เขาจะบอกให้เราขยัน แต่เขาไม่ได้บอกว่าให้ขยันสร้างทรัพย์สิน ไม่ใช่ขยันทำงานตามสั่ง พอพูดถึงการสร้างทรัพย์สินหรือระบบ หลายคนที่เป็น Overthinker อาจจะเริ่มกังวลแล้วว่า ฉันไม่ได้เก่งเทคโนโลยี ฉันไม่มีเงินทุน ฉันจะทำได้หรอ ความกังวลนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่จริงๆ แล้วคานผ่อนแรงที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันคือความรู้เฉพาะทางที่อยู่ในตัวเรา ความรู้ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ ความชอบ และความถนัดที่ผสมผสานกันจนเป็นตัวคุณ การทำงานเบาลงไม่ได้แปลว่าทำอะไรก็ได้ แต่หมายถึงการทำในสิ่งที่เป็นตัวเรามากที่สุด จนมันดูเหมือนการเล่นสำหรับเรา แต่ดูเป็นการทำงานสำหรับคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสิ่งที่เรารักและถนัด เราจะทำมันได้ดีกว่าคนอื่นโดยไม่ต้องพยายามฝืน และเมื่อเราเก่งในเรื่องนั้นจริงๆ ตลาดจะวิ่งเข้าหาเราเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ เอ ไอ และหุ่นยนต์จะเข้ามาทำงานซ้ำซากจำเจแทนมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ทักษะในการเข้าใจคน ความคิดสร้างสรรค์ หรือรสนิยมเฉพาะตัว จะกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาล ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำได้เรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกเบื่อ ในขณะที่คนอื่นอาจจะมองว่ายาก หรือน่ารำคาญ สิ่งนั้นแหละค่ะ คือบ่อน้ำมันของเรา การขุดบ่อน้ำมันนี้ขึ้นมาอาจจะต้องใช้เวลาในช่วงแรก แต่เมื่อมันเริ่มไหลแล้ว เราแทบไม่ต้องออกแรงสูบอีกเลย นี่คือหลักการของการทำงานน้อยแต่ได้มาก คือการเลือกสมรภูมิที่เราได้เปรียบตั้งแต่ต้น ไม่ใช่การไปลงแข่งวิ่งในลู่วิ่งที่คนอื่นสร้างไว้ และเมื่อเราเจอสิ่งนั้นแล้ว หน้าที่ของเราไม่ใช่การก้มหน้าก้มตาทำมันคนเดียว แต่คือการหาวิธีขยายผลมันออกไป เช่นถ้าคุณให้คำปรึกษาเก่ง แทนที่จะรับปรึกษาตัวต่อตัววันละคน คุณอาจจะทำคอร์สออนไลน์ หรือเขียนหนังสือ นี่คือการใส่คานผ่อนแรงเข้าไปในความถนัด การคิดแบบนี้จะช่วยปลดล็อกเราจากการเป็นทาสของเวลา และทำให้เราเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนที่เรามัวแต่ยุ่งอยู่กับงานประจำวันที่แสนวุ่นวาย
สิ่งที่ตามมาหลังจากที่เราเริ่มเห็นช่องทางแล้ว คือการต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของคนคิดมาก นั่นคือความสมบูรณ์แบบ เรามักจะคิดว่าถ้าจะทำอะไรสักอย่าง มันต้องออกมาดีเลิศ มันต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความจริงในโลกธุรกิจและการสร้างความมั่งคั่งคือ ความสมบูรณ์แบบคือยาพิษ มันทำให้เราไม่กล้าเริ่มต้น หรือเริ่มต้นแล้วก็ใช้เวลานานเกินไปในการขัดเกลาจนตลาดเปลี่ยนไปแล้ว คนที่รวยและสำเร็จเขาไม่ได้ทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ แต่เขาเน้นที่ความเร็วในการลงมือทำและการปรับปรุงแก้ไขระหว่างทาง เขาทำงานเบาลง โดยการตัดรายละเอียดที่ไม่จำเป็นทิ้งไป แล้วโฟกัสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญที่สุดที่ส่งผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กฎนี้เรียกว่ากฎของพาเรโต ซึ่งใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ลองสังเกตดูนะคะ เสื้อผ้าในตู้ที่มีเต็มไปหมด เราใส่จริงๆ แค่ไม่กี่ตัว แอปในมือถือมีเป็นร้อย เราใช้จริงๆ แค่ไม่กี่แอป งานก็เหมือนกันค่ะ ในบรรดางาน สิบ อย่างที่เราทำในแต่ละวัน อาจจะมีแค่อย่างเดียวที่สร้างรายได้หรือความก้าวหน้าให้เราจริงๆ การทำงานเบาลง คือความกล้าที่จะตัดสิ่งที่เหลืออีก เก้า อย่างทิ้งไป หรือมอบหมายให้คนอื่นทำ หรือใช้เครื่องมือทำแทน เพื่อให้เรามีเวลาและพลังงานเหลือเฟือ ที่จะไปทุ่มเทกับงานหนึ่งเดียวชิ้นนั้นให้ดีที่สุด นี่คือความลับที่คนทำงานหนักไม่เข้าใจ พวกเขาพยายามทำทั้ง สิบ อย่างให้ดีเท่ากันหมด ผลลัพธ์คือความเหนื่อยล้าและผลงานที่ออกมากลางๆทุกอย่าง แต่คนที่ทำงานฉลาด เขาจะเลือกเทพลังทั้งหมดไปที่จุดชี้เป็นชี้ตาย การฝึกเป็นคนช่างเลือกจึงสำคัญกว่าการเป็นคนขยัน เราต้องหัดปฏิเสธให้เป็น ปฏิเสธโอกาสที่ไม่ใช่ ปฏิเสธงานที่ไม่ได้สร้างมูลค่า ปฏิเสธคนที่ไม่ส่งเสริมพลังงานของเรา การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องเสียมารยาท แต่มันคือการปกป้องทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของเรา นั่นคือเวลาและพลังงานสมอง เพื่อเก็บไว้ใช้กับโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ
เมื่อเราเริ่มตัดสิ่งไม่จำเป็นออก ชีวิตเราจะเริ่มว่างขึ้น และตรงนี้ล่ะค่ะ คือจุดวัดใจ ความว่างสำหรับคนคิดมากอย่างเรา มักจะมาพร้อมกับความฟุ้งซ่าน เราจะเริ่มรู้สึกผิดว่าทำไมเราไม่ยุ่งเหมือนคนอื่น เราจะเริ่มมองหาอะไรมาถมเวลาให้เต็ม แต่ขอให้รู้ไว้นะคะว่า ความว่างนั้นคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเติบโต ต้นไม้ไม่ได้โตตอนที่เรายืนจ้องมัน แต่มันโตเงียบๆในเวลาที่เหมาะสม ความมั่งคั่งก็เช่นกัน มันต้องการเวลาในการบ่มเพาะ การที่เรามีเวลาว่าง หมายความว่าเรามีเวลาที่จะคิดใคร่ครวญ มีเวลาที่จะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คนที่ยุ่งตลอดเวลาจะไม่มีวันเห็นนกที่บินผ่านหน้าต่าง เพราะเขาก้มหน้ามองแต่งานบนโต๊ะ แต่คนที่ทำงานเบาลงจะมีเวลาเงยหน้ามองฟ้า และเห็นทิศทางลมว่าจะไปทางไหน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนที่อ่านทิศทางลมออกจะเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่คนที่พายเรือเก่งที่สุด การตัดสินใจที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียว เช่น การเลือกซื้อหุ้นถูกตัว การเลือกทำธุรกิจถูกประเภท หรือการเลือกคู่ครองที่เหมาะสม มีค่ามากกว่าการทำงานหนักมาทั้งชีวิต และการตัดสินใจที่ดีแบบนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าสมองเราล้า ถ้าเรานอนน้อย หรือถ้าเรามีความเครียดสะสม ดังนั้น การนอนหลับให้เพียงพอ การไปเดินเล่นในสวน การนั่งโง่ๆริมทะเล ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือส่วนหนึ่งของงาน คือขั้นตอนการเตรียมสมองให้พร้อมสำหรับการตัดสินใจระดับร้อยล้าน เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อการพักผ่อนใหม่ค่ะ การพักผ่อนไม่ใช่รางวัลที่เราจะได้หลังจากทำงานเสร็จ แต่การพักผ่อนคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราทำงานชิ้นสำคัญได้สำเร็จ ถ้าเราขับรถแข่ง หน้าที่ของเราไม่ใช่แค่เหยียบคันเร่ง แต่คือการรู้จังหวะเข้าพิทเพื่อเปลี่ยนยางและเติมน้ำมัน ถ้าเราฝืนขับต่อด้วยยางที่สึก รถก็พัง และเราก็ไปไม่ถึงเส้นชัย อีกเรื่องที่สำคัญมากในการเดินทางสู่ความมั่งคั่งแบบทำงานเบาลง คือความเข้าใจเรื่องสถานะทางสังคม เราหลายคนทำงานหนักเพื่อซื้อของแพงๆ เพื่อเอามาโชว์คนที่เราไม่ได้แคร์ เพื่อบอกว่าเราประสบความสำเร็จ นั่นคือกรงขังที่แน่นหนาที่สุด ถ้าเราอยากรวยจริง เราต้องกล้าที่จะดูเหมือนไม่รวยในสายตาคนอื่นในช่วงแรก การเป็นคนรวยกับการดูเหมือนคนรวยเป็นคนละเรื่องกันค่ะ คนที่ทำงานหนักเพื่อรักษาภาพลักษณ์ มักจะจบลงที่หนี้สินและความเครียด แต่คนที่มุ่งมั่นสร้างความมั่งคั่ง เขาจะเอาเงินที่หาได้ไปลงทุนในทรัพย์สินที่มันจะงอกเงย ไม่ใช่เอาไปซื้อหนี้สินที่มูลค่าลดลงทุกวัน การลดความต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น จะช่วยให้เราทำงานเบาลงได้ทันที เพราะเราไม่ต้องวิ่งตามเทรนด์ ไม่ต้องแข่งกันมี ไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโต ความเรียบง่ายคือสุดยอดของความซับซ้อน และเป็นสุดยอดของความมั่งคั่งด้วย เมื่อเรามีความต้องการน้อยลง เราก็ต้องใช้เงินน้อยลง เมื่อต้องใช้เงินน้อยลง เราก็ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาถมความต้องการนั้น และเมื่อเรามีเงินเหลือ เราก็เอาไปลงทุนให้เงินทำงานแทนเราได้มากขึ้น มันเป็นวงจรบวกที่เริ่มจากการพอใจในสิ่งที่มี แต่ทะเยอทะยานในสิ่งที่ทำ อย่าให้คำว่าของมันต้องมีมาบงการชีวิตเรา แต่ให้ถามตัวเองทุกครั้งว่า ของชิ้นนี้จะช่วยให้เราทำงานเบาลงในอนาคต หรือจะทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อดูแลรักษามัน ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง ก็ให้วางมันลงแล้วเดินออกมา ความเบาสบายใจจากการไม่มีหนี้ มันหอมหวานกว่ากลิ่นกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่มากนัก ความสัมพันธ์ก็เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อความหนักเบาในชีวิตเราอย่างมหาศาลค่ะ เคยได้ยินประโยคที่ว่า เราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดไหมคะ ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่ขยันแบบไม่ลืมหูลืมตา เราก็จะรู้สึกผิดถ้าเรานั่งเฉยๆ ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่ชอบบ่นโทษเศรษฐกิจ เราก็จะมองเห็นแต่อุปสรรค แต่ถ้าเราพาตัวเองไปอยู่ในสังคมของคนที่คิดแบบนักลงทุน คนที่ใช้ปัญญาทำงาน เราก็จะซึมซับวิธีคิดแบบนั้นมาโดยอัตโนมัติ การเลือกคบคนจึงเป็นการทำงานเบาลงอย่างหนึ่ง การมีกัลยาณมิตรที่ดีจะช่วยดึงเราขึ้นไปในที่สูงโดยที่เราไม่ต้องออกแรงปีนป่ายคนเดียว พวกเขาจะช่วยชี้ทางลัด ช่วยเตือนสติ และช่วยเชื่อมโยงโอกาสดีๆ มาให้ ในทางกลับกัน เพื่อนที่เป็นพิษ หรือความสัมพันธ์ที่บั่นทอนจิตใจ จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักที่ทำให้เราต้องออกแรงมหาศาล เพียงเพื่อจะประคองตัวให้อยู่ที่เดิม อย่าเสียดายที่จะต้องตัดคนบางคนออกจากชีวิต ถ้าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องคิดมาก วิตกกังวล หรือทำให้เรารู้สึกด้อยค่า การรักษาสุขภาพจิตของตัวเองสำคัญกว่าการรักษามารยาทในวงสังคมที่เราไม่ได้มีความสุข การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ ดีกว่าการอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่ทำให้เราโดดเดี่ยว และเมื่อเราเจอคนที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็น partner ธุรกิจ คู่ชีวิต หรือเพื่อนสนิท จงรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุด เล่นเกมยาวกับคนเหล่านี้ ความไว้วางใจที่สร้างขึ้นในระยะยาวจะเป็นต้นทุนที่ลดความยุ่งยากในการใช้ชีวิตได้มหาศาล เราไม่ต้องมานั่งระแวง ไม่ต้องมานั่งตรวจสอบ เราคุยกันรู้เรื่องได้ในประโยคเดียว สิ่งเหล่านี้ประหยัดเวลาและพลังงานใจไปได้มหาศาล
มาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงในวันพรุ่งนี้ สิ่งแรกที่ทำได้เลยคือการฝึกตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่ทำอยู่ว่า ถ้าฉันไม่ทำสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคำตอบคือ ไม่เกิดอะไรขึ้น หรือผลกระทบน้อยมาก ให้หยุดทำทันที หรือถ้าจำเป็นต้องทำ มีวิธีไหนไหมที่จะทำได้โดยใช้เวลาน้อยลงครึ่งหนึ่ง การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยกระเทาะเปลือกของความยุ่งเหยิงออกไป เราจะเริ่มเห็นแก่นของงานจริงๆ การทำงานเบาลงต้องอาศัยความใจแข็ง เราต้องกล้าที่จะทำให้บางคนผิดหวังบ้าง เพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวเราเองผิดหวังในอนาคต เราต้องกล้าที่จะปล่อยงานบางอย่างให้มันพังบ้าง ถ้างานนั้นมันไม่ได้สำคัญจริงๆ เพื่อแลกกับความสำเร็จในภาพใหญ่ อย่าลืมนะคะว่า พลังใจของเราก็เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ ถ้าเราเปิดแอปทิ้งไว้เยอะๆ แบตก็หมดเร็ว การคอยกังวลเรื่องหยุมหยิม การคอยตอบแชททันทีที่เด้งเตือน การพยายามแก้ปัญหาให้ทุกคน คือแอปที่กินแบตเตอรี่ชีวิตเรา ปิดมันซะบ้าง ตั้งโหมดห้ามรบกวนบ้าง แล้วเอาพลังงานที่เหลือไปโฟกัสกับแอปเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา นั่นคือการสร้างระบบผลิตเงิน ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่ความอดทนต่อการทำงานหนัก แต่คือความอดทนที่จะรอคอยผลลัพธ์ ในช่วงแรกของการสร้างระบบหรือการลงทุน เราอาจจะยังไม่เห็นผลทันตา มันเหมือนการปลูกต้นไผ่ที่ช่วงแรกเราจะเห็นแค่หน่อไม้เล็กๆโผล่พ้นดิน แต่รากของมันกำลังชอนไชไปทั่วใต้ดิน เพื่อสร้างฐานที่มั่นคง พอถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ
คนส่วนใหญ่ทนรอช่วงที่เห็นแค่หน่อไม้ไม่ได้ เลยล้มเลิกไปขุดมันทิ้ง แล้วกลับไปทำงานรายวันเหมือนเดิม สิ่งที่เราต้องมีคือวินัย ไม่ใช่วินัยในการตื่นเช้าไปทำงาน แต่เป็นวินัยในการยึดมั่นในแผนการ วินัยในการไม่หวั่นไหวไปกับเสียงรอบข้าง ที่บอกว่าเราเพ้อฝัน วินัยในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องการเงินและการลงทุน เพราะความไม่รู้คือความเสี่ยงที่แพงที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โลกจะหมุนเร็วขึ้นอีก ความรู้ที่เรามีวันนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วในอีก สาม ปีข้างหน้า ดังนั้นทักษะการเรียนรู้ learning how to learn จึงสำคัญกว่าตัวความรู้เอง เราต้องเป็นคนที่พร้อมจะทิ้งความรู้เก่า แล้วรับของใหม่ได้ตลอดเวลา เหมือนน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง น้ำที่ไหลเอื่อยๆแต่เซาะหินได้ คือตัวอย่างของการทำงานเบาแต่ทรงพลัง จงทำตัวให้ยืดหยุ่น อย่าไปยึดติดกับตำแหน่งหัวโขน อย่าไปยึดติดว่าฉันเรียนจบอันนี้มา ฉันต้องทำอาชีพนี้เท่านั้น โลกยุคใหม่เปิดกว้างสำหรับคนที่กล้าผสมผสานทักษะข้ามสายงาน คุณอาจจะเป็นนักบัญชีที่เล่าเรื่องตลกเก่ง คุณอาจจะเป็นหมอที่ชอบวาดรูป การผสมผสานนี่แหละ จะสร้างตัวตนใหม่ที่ไม่มีใครมาแข่งกับคุณได้ และเมื่อนั้นคุณจะเป็นคนกำหนดกติกาและกำหนดราคาค่าตัวของคุณเอง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมที่จะมีความสุขระหว่างทาง ความรวยไม่ใช่เส้นชัยที่ต้องไปให้ถึงแล้วค่อยมีความสุข แต่ความสุขคือวิธีการเดินทาง ถ้าเราทำงานเบาลง แต่เราเครียดกับการกลัวไม่รวย มันก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องมีความสุขกับการได้มีเวลาว่าง มีความสุขกับการได้จิบกาแฟร้อนๆในตอนเช้าโดยไม่ต้องรีบร้อน มีความสุขกับการได้เห็นลูกเติบโต ความสุขเหล่านี้คือความรวยที่สัมผัสได้ทันที โดยไม่ต้องรอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ สรุปแล้วการทำงานให้เบาลงเพื่อจะรวยขึ้น ไม่ใช่ทางลัดของคนขี้เกียจ แต่มันคือวิถีของคนฉลาดที่เข้าใจกลไกของโลกยุคใหม่ มันคือการที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องจักร มันคือการที่เราเคารพเวลาของตัวเองมากพอ ที่จะไม่แลกมันไปกับเศษเงินเล็กน้อย แต่เก็บมันไว้สร้างอาณาจักรที่ยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพความสำเร็จของคุณอาจจะไม่ใช่การนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง แต่คือการที่คุณตื่นนอนตอนกี่โมงก็ได้ ทำงานที่คุณอยากทำจริงๆ จากที่ไหนก็ได้ และมีเวลาเหลือเฟือให้กับคนที่คุณรัก นั่นคือความหมายที่แท้จริงของความมั่งคั่ง คืออิสรภาพในการเลือก
การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน คุณอาจจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิด อาจจะต้องต่อสู้กับสายตาคนรอบข้าง และต้องต่อสู้กับนิสัยเดิมๆของตัวเอง แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันคุ้มค่า เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่ฉันไม่จำเป็นต้องทำ แล้วตัดมันออกไป เหลือพื้นที่ว่างให้ชีวิตได้หายใจ และให้โอกาสความมั่งคั่งได้ไหลเข้ามา ขอเป็นกำลังใจให้ Overthinker ทุกคนนะคะ ที่กำลังพยายามหาทางออกจากวงจรเดิมๆ คุณไม่ได้คิดมากไปหรอกค่ะ คุณแค่กำลังมองหาทางที่ดีกว่า และวันนี้คุณได้เห็นทางนั้นแล้ว ค่อยๆก้าวไปนะคะ ไม่ต้องรีบ แต่ขอให้ไม่หยุดเดิน เพราะปลายทางนั้นสวยงามเสมอ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนทางความคิดกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ